เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2556 นะคะ ตลาดหุ้นไทยในวันนี้เนี่ยเราก็มองว่าน่าจะยังคงความผันผวนที่มีค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยเราก็ยังมองว่าน่าจะมีโอกาสปรับขึ้นทดสอบที่ระดับ 1,500 จุดกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ในแง่ของอานิสงส์เชิงบวกที่เรามองว่าน่าจะยังคงหนุนภาพโดยรวมของตลาดไม่ให้ดูย่ำแย่มากในทางกลับกันเนี่ยอาจจะอยู่ในเชิงบวกได้ต่อก็คงเป็นเรื่องของ หลังจาก testimony ของประธานเฟดนะคะยังคงกล่าวย้ำในเรื่องของการไม่ได้กำหนดระยะเวลาสำหรับเรื่องของการปรับลดตัวมาตรการ QE นะคะแล้วก็ประกอบกับตัวข้อมูลเศรษฐกิจแล้วก็ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าคาดด้วยนะคะน่าจะยังคงหนุน sentiment อยู่ได้นะคะ เมื่อวานนี้ประกาศตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน ครั้งแรกของสหรัฐนะคะก็ลดลง มากกว่าคาดนะคะลดลงไป 24,000 ตำแหน่งนะคะมาอยู่ที่ 334,000 ตำแหน่งนะคะซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ 4 เดือนนะคะซึ่งก็ต่ำกว่าที่คาดไว้นะคะคาดว่าที่ 345,000 ตำแหน่งนะคะตัวเลขข้อมูล เรื่องของดัชนีภาคการผลิตเดือนกรกฎาคมในเขตมิดแอตแลนติกก็ปรับเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 19.8 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 2 ปีนะคะดีขึ้นกว่าเมื่อเดือนมิถุนายนที่ 12.5 นะคะแล้วก็ดีกว่าคาดค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ในแง่ของผลประกอบการที่เด่นๆหลักๆเลยก็คือตัว Morgan Stanley นะคะออกมาก็ดีกว่าคาดนะคะอีกทั้งในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยในส่วนของ Moody's เองเนี่ยมีการปรับตัว เครดิตของสหรัฐนะคะมุมมองในส่วนที่เป็น negative ให้ปรับขึ้นมาเป็นมีเสถียรภาพหรือว่า stable นะคะยังคงระดับเครดิตที่ Triple A อยู่นะคะก็ระบุว่าตัวมุมมองต่อภาพโดยรวมเศรษฐกิจของสหรัฐยังคงมีการขยายตัวได้ดีต่อเนื่องนะคะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของการตัดลดงบประมาณเข้ามาเกี่ยวข้องก็ตามนะคะก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกที่ยังคง อยู่ ในส่วนของ support ตลาดนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มองว่า ในแง่ของความผันผวนเนี่ยน่าจะมีค่อนข้างมากนะคะอย่างในเช้าวันนี้บรรยากาศลงทุนในภูมิภาคเนี่ย ในช่วงแรกเปิดมาในแดนบวกนะคะตอนหลังก็ปรับตัวลดลงนะคะนำโดยตัวตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะคะที่ปรับตัวลดลงจากเรื่องของการขายทำกำไรที่มีการดีดตัวขึ้นมาต่อเนื่องยาวนานในช่วงก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็กำลังจะมีอีเวนต์ในเรื่องของการเลือกตั้งนะคะในส่วนของสภาสูงที่ญี่ปุ่นในวันสุดสัปดาห์นี้ด้วยนะคะตรงนั้นก็อาจจะมีความคาดหวังในเชิงบวกอยู่ค่อนข้างมากนะคะแต่ว่าก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรออกมากดดันบรรยากาศการลงทุนนะคะเรายังมองว่าในระหว่างวันถึงแม้มีความผันผวนก็ยังมีโอกาสที่เซ็ตของเราเนี่ยจะดีดกลับขึ้นไปในแดนบวกนะคะของเรายังมีแรงหนุนจากเรื่องของ การกลับมาซื้อของนักลงทุนต่างชาตินะคะซื้อทั้งในส่วนของตลาดหุ้นแล้วก็อนุพันธ์นะคะที่อยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับในส่วนของตลาดอนุพันธ์เนี่ยก็น่าจะยังคงพอ support ในส่วนของ downside ที่อาจจะมีเกิดขึ้นในระหว่างทางแล้วก็จะผลักดันให้มีการฟื้นตัวได้นะคะอีกส่วนหนึ่งก็มองเป็นเรื่องของการเก็งกำไรผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะคะที่น่าจะยังคงมีต่อเนื่องอยู่นะคะ volume การซื้อขายต่อวันเนี่ยเมื่อวานนี้ถือว่าดีดตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะคะก็ยังสนับสนุนในส่วนของการปรับเพิ่มขึ้นของตลาดที่มากแล้วก็มีพร้อมกับ volume นะคะก็เป็นภาพที่ยังดูค่อนข้างที่จะดูดีอยู่นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยความผันผวนที่ค่อนข้างมากอาจจะทำให้มีแรงขายทำกำไรในระหว่างทางออกมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายตลาดก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวในสุดสัปดาห์นี้นะคะก็อาจจะมีบางส่วนขายลด พอร์ตเพื่อ ประกันความเสี่ยงในช่วงสุดสัปดาห์ที่เราจะหยุดยาวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้มอง upside ที่มากเท่าไหร่นะคะเราก็มองว่าน่าจะขึ้นไป test ที่ 1,500 จุดได้นะคะแล้วก็ในส่วนของแนวรับเนี่ยคงอยู่ที่ 1465 ถึง 1440 นะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตของเราเราคงสัดส่วนที่ 50% ก่อนจนกว่าจะมีทิศทางที่ชัดเจนในการยืนที่ 1,500 จุดให้ได้ก่อนนะคะแล้วค่อยพิจารณาในส่วนของการปรับเพิ่มนะคะแต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยก็ยังให้คงไว้ที่ 50% ก่อนนะคะหุ้นที่วันนี้เราปรับเพิ่มเข้ามามี1ตัวคือตัวเดมโก้นะคะเรามองเรื่องของแนวโน้มผลประกอบการที่ยังค่อนข้างดีแล้วก็หลายวันที่ผ่านมาเนี่ย volume เริ่มเข้ามาค่อนข้างมากนะคะกลับมาเทรดเหนือ10 บาทได้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เรามอง upside จากราคาพื้นฐานที่ดูค่อนข้างดีด้วยนะคะส่วนที่ถือต่อในพอร์ตก็จะมีตัวซิงเกอร์ไทยออยล์เหมราชแล้วก็ตัวอินทัชนะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance นะคะมี3ตัวนะคะคือตัว BTC CGD แล้วก็ตัว Live นะคะ LIVE นะคะ ในส่วนของกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะเช่นเดียวกันนะคะเราขอปรับตัวเดมโก้เข้ามานะคะ ในมุมมองในเชิงพื้นฐานที่มองว่า มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ หุ้นพื้นฐานของหุ้นเนี่ยก็ถือว่าดีนะคะทั้งในยอดของงานในมือแล้วก็งาน 3G และรายได้จากงานพลังงานลมที่จะเข้ามาสม่ำเสมอนะคะทั้งยังมี upside อีกกว่า 49.5% จากราคาพื้นฐานที่เรามองไว้ที่ 14.95 นะคะถึงแม้ว่าการเพิ่มทุนจะไม่เป็นไปตามแผนนะคะสัดส่วนการเข้าถือหุ้นของWEH นะคะลดลงจาก 5% เหลือ 4% นะคะ ของหุ้นเพิ่มทุนนะคะแต่ว่าทางฝ่ายยังคงมองในทิศทางบวกนะคะเนื่องจากกำไรต่อหุ้นจะถูกไดลูทลงนะลดลงและธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานลมยังมีแนวโน้มที่ดีนะคะและสัดส่วนการเข้าถือหุ้นที่น้อยลงนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบน้อยนะคะต่อราคาพื้นฐานเนื่องจากเบื้องต้นทางฝ่ายยังประเมินรายได้ส่วนนี้ไม่สูงมากนักนะคะ แนวโน้มของผลประกอบการไตรมาสที่2เนี่ยถึงแม้อ่อนตัวลง year on year แต่เติบโต Q on Q นะคะได้อย่างไรก็ตามเนี่ยมุมมองปี 56 ยังคงเติบโตคาดการรายได้รวมเนี่ยประมาณ 7,174 ล้านบาทนะคะเติบโตกว่า 20.79% year on year นะคะกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 612 ล้านบาทนะคะเติบโต 54.34% year on year นะคะเรากำหนดจุดเข้าซื้อที่ 10 บาท 10 นะคะรอไปทำกำไรแถว 10 บาท 60 แล้วก็ตัดขาดทุนที่ 9 บาท 40 นะคะ
แต่ว่า
ส่วนหุ้นตัวอื่นในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นเนี่ยเมื่อวานเราขอ take profit ตัว InTouch กับตัวโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ออกไปนะคะราคาดีดตัวขึ้นมาแต่จุดทำกำไรที่เราให้ไว้นะคะส่วนที่ยังคงเหลือถือต่อก็คือตัว KTB นะคะศุภาลัยเหมราชแล้วก็ตัวนกแอร์นะคะ
ไม่เหลือ
ในส่วนของหุ้น SBL นะคะเรายังคงให้ถือสถานะต่อทั้ง 3 ตัวนะคะสำหรับการ short sell IRPC นะคะ IVL แล้วก็ตัวCPF นะคะ ปิดการประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ